ก็สิงหนฮะนน่ฝากมืออันนี้เนาะยาเร้อย่าเร้อย่าสูตกเด้อฝนเอ้อพอเสียงไม่สองอไปมันเห็นพดลมันที่ได้กินแบตมีเสูเดี๋ยวจะเปิดไฟเอ d เห็นมัปั๊บแสบตา โอ,โอเคเราก็ต้องขอกราบสบีดายสบาดีธรรมบุญสุธานที่ในท,ท่าต้องหับขอสู้เอลเวนเดซิงสแนลเซนเคยเนาะ มือนี้เขาสร้างไฟแบบที่ัดหมนกมาจากอาเซยนนะครับแปดเซียลเนาะนี่จะเป็นคู่หนึ่งเลยเนาะอยากมีกล่องมาก็ไม่เท่านี้แหละมันน่าจะเป็นเครื่องของประเทศจีนเนาะกล่องบุบหมดเลยอันนี้ก็น,นี้โปก่งๆนิดนึงเพราะว่าขูดกับเล็กที่เป็นมาให้มีสองดวงยังไม่ได้ลองเอทียบว่าสีเป็นเมื่อไหร่สีใสใอยู่ห้าไอ็นจ,จะติดตั้งเสร็จบ่อยนี่นี่ไปเดิมมันบุ๊บคอยจะแจ้งละ ไฟเริ่มไฟอ่อนละตอนใส่ไม่ไหมแจ้งอยู่โดนไปละคือว่าออนลงอ่อนลมเพรว่าเป็นน้ำหนี้งเนาะก็เลยซื้อไฟนี้มาเสริมใส่ซ้ำซาไปก่อนซ้ำซากเพียงหลอดไฟใหม่เนาะโปรเจกต์จะเปลี่ยนใส่เป็นโปรเจกเตอร์อยู่นี้เขาก็จะเลือกแยกก่อนเนแล้วใครจะไปใส่เนาะไปจะไหนกันถ้าไปเบื้องตอนเลือกแยกมาไปใส่เป็นเอาไว้ยึดเป็นสฉับใส่บอลเนาะก็จะไปเบื้องกับฝากกดไลค์กดติดตามกคนแล้วก็ไปกันไลค์แต่ละไอเชิพเนาะเดี๋ยวเขาจะตัดภาพไปตอนเลือกแยกเลยเนาะ โอเคตอนนี้เขาก็เลิกเรียกแล้วนะตอนนี้กำลังเลงไปหันไอดีนก่อนยามผันหันไอโฟนก่อนการหันไอเฟนปินก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขออนุญาตซิง่งไปติดก,กันเนาะยามผุดหัน

โเ yeah, นอนหลังจากที่มือนั้นไปแล้วฝนมันโต๊กเนาะ <c oughs> เอาก็เลยอีสองมือต้องมาเ,อาเลยจะไปใสนะ่ตรน,น,นะ <c oughs> น,นี้ก็เป็นมันซะบูว่ามันมีขนตัวอีกบอนนอฟ้ากบมืดขึ้นกันเลย <c oughs> จะจะเดดกะ่ะล้อพวกเนาะมันนี้ต้องใส่ใหนได้นาะโต๊กก็ต้องแข่งไฟเนาะ โอเคนลาตอนนี้ก็ได้ฮอนฮ้านแล้วก็ได้ให้ใหอลิเพิ่นใส่ไฟให้เนาะนี่เนาะอันนี้เพินกำลังเบิ้งอยู่ว่าจะใส่จังใดน่เนาะเพิ่นกำลังฮ็ดหาทางใสไง่ยเนเฮ็ดเล็กดัดอย่างเงี้เนาะนี่เนาะเดี๋ยวจะถ่ายเป็นตอนเป็นตอนให้เบิ่งนเนาะตอนเพิ่นใส่เนาะ แค่เราตอนนี้ตาไฟของเราก็ได้ใส่ปเบิทเร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองใส่ันก่อนเราจะสองมือสามมือเราจะมาสรุปข้อดีข้อเสียในท้ายคชีฟนะหลังจากเขาจะปิดติดไฟ led เนาะประมาณเมื่อวันเสาร์แล้วมันนี้เป็นมื่อจันทร์นะลองใส่มาประมาณสองห้าสามมือแล้วเนาะมันจะมีข้อเสียบางอย่างเนาะเดี๋ยวเขาจะ เห็หนไหมครับคุส้มแต่เดินไฟกันเลยว่ามันแจ้งอีกทีจบนี่กต่จอดอยู่เดินหน้าบ้านยาวประมาณ16-17เมตรเกือบสาเมตรเนาะเด<อ>ี๋ยวเขาจะเปิดไฟดื่มให้เบิ่งนกันเนาะ <c oughs> นี่ <c oughs> เห็น <c oughs> ไ่มไฟดื่มโมเห็นยังไง <c oughs> นี่ไฟดืม่มนี่ไฟต่ำนี่ไฟสูงเดี๋ยวจะเปิดไฟ LED ให้เบิ่ง นี่อันนี้จะเป็นมีแตอร์ไฟ LED เนาะนี่เนาะอยู่ในวิดีโอมันอาจจะมองก,กว้างไปไหนอ่อยเนาะแต่ตัวจริงนี่ไฟมันจะกว้างกว่านี้แล้วก,ก็แจ้งกว่านี้เนาะไฟย้อมภาพอีวา่าแหงแสบตาโปจกติบต้องเปิดตาไฟรถก็ได้เนาะอ้เน,นี้ยจะปิดจะเปิดตาไฟรถให้เปิรนตาอ,อันนี้ตาไฟเดิมเพราะนั่นแหละอัน,นเห็นบหมอันนี่เป็นยังมาแหละตาไฟเดิมตาต่อตำอันนี้เปิดตาสงูงเห็นไหมอันนี่ ไปดิมตาซูเราจะเปิดตา LED ไปนน้ำแล้วปา้าพร้อมแจ้งเดี๋ยวจะทายข้างหน้าให้เพิ่อนี่โอ้หแสบตาบอกรงตัวเลยว่าแสบตานี่๋ยากไปแดดออกข้างทางเลยเนาะโอเค บอกข้อเสียของการใส่ไฟเนาะข้อเสียมือมีสอ,อ,อ,องคอแล้วก็ไฟมันเห้พหแบบเงพด,ดลแล้วันมันที่ด้กินแบบรถเอไน่ไดีไฟจืบ่อกัวถ้าเปใส่ตลอดแหละมมนหมอดไฟไปแท้แมันสาวแล้ะไฟมันเหงมันแจ้งแล้วะมันเย้งตารถที่ขี่สวนมานะแต่พอจะเป็นดีดก็ต้องเปิดมนาะให้เปิดแบบจะต้องกระคืนใช่ไหมขี่ใว่าที่ไปเที่ยวออกทิพยไกลๆเนาะโอเคช่ไหมชวงพอดีนี้แมนหนึ่งแมนราคาถูกสั่งมาแต่ลาซาด้าแล้วกั เป็นเครื่องของจีนนะเนาะแล้วก็ไฟนี่แจ้งหแจ้งดีเนี่ยสะดวกสบายในยางกันพื้นบอลเวลาบอลที่บอลมีไฟนี่แจ้งแจ้งทันทีเลยแจ้งแบบตัดแต่ดีดีเนาะถ้าวเวอร์ได้ก็ลองสร้างเบืองน้ำเน็ดนะครับนพวกลาซาด้าหรือว่าพวกแอปจีนต่างๆ่างะไรก็ใ่้สร้างให้ได้เนาะแตวกับค่าขนส่งทีมเอามาพี่มากันเป็นสเปซจ่ายเองแล้วเงินชื่อมาประมาณ ถืกราคาช่วงโปรโมชั่นเนาะมันถืออยู่200บาท2องบาทเนาะนะาคะปกติมันจะอยู่ประมาณหนึ่งสามร้อยาทนะแต่ราคา200บาทยังมันได้รวมค่าขนส่งเลยเนาะค่าขนส่งมีเลี้ยงแต่ขนาดกล่องมาเริ่มต้นจะเป็น100บาทคนะ่าออกมาเริ่มต้นกนนนล่องกล่องนิดน้อยเรื่องร้0ยบาทกล่าาองใหญ่กับนัวมันชิทเทอร์แดนตนุกคือประมาณ300ร้อบาทค่าใส่5 0ชิพังใส่อยห้า,นนาลิตร นนก็นากน,กกนีกกกฝดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายเจำามืออุปกรณ์ไปเดินอีกมารีวิวให้อีก,อกหลายอย่างอุปกรณ์เพราะว่าซื้อมามเะไรบลางจ,จะรีวิวน้ำมันต้องสลายกักนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม